ตามบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแม้ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อตอนนี้จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังมีผู้คนสัญจรเข้าออกจังหวัดเชียงใหม่เป็นปกตินะครับเราจะไปติดตามบรรยากาศที่ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณวสันต์ปัญญาเรือนมีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่เชิญครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับคุณเจษฎาคุณวิภาพรครับบรรยากาศที่สถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่ที่ 3 บรรยากาศเช้าวันนี้ก็เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางเข้าออกจากจังหวัดเชียงใหม่ท่ามกลางบรรยากาศการคัดกรองและการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวดครับ ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางขึ้นรถกลับภูมิลำเนาและบางส่วนเดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่ที่สถานีขนส่งเชียงใหม่อาเขตในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ซึ่งบรรยากาศเช้านี้เริ่มคึกคักโดยมีเจ้าหน้าที่คุมเข้มป้องกันเชื้อโควิด -19 ผู้โดยสารต้องลงทะเบียนตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนขึ้นรถพร้อมสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางครับ นายทิติวัฒน์นันตรัตน์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาที่เดินทางมาฝึกงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เลือกที่จะเดินทางกลับจังหวัดพะเยาในช่วงนี้เพราะจังหวัดเชียงใหม่มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มและมีไทม์ไลน์เดินทางไปหลายแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ทำให้เกิดความกังวลและกลัวจะติดเชื้อโควิด -19 จึงเลือกเดินทางในขณะที่ยังฝึกงานไม่เสร็จสมบูรณ์พร้อมป้องกันตัวเองตลอดการเดินทางครับ
กังวลครับกังวลมากเลยครับเพราะว่าหลังจากที่มันเงียบมานานนะครับเนาะมันก็มาระบาดอีกรอบผมก็รู้สึกว่าแบบ เวลาไปไหนทำอะไรเราก็จะเริ่มรู้สึกลำบากครับผม เวลาจะไปแบบที่อื่นก็เริ่มคิดแล้วว่าเออมีโควิดอะไรเยอะนี่ผมก็เลยมันก็เลยไม่ได้ไปตามอะไรหลายอย่างครับผม ผมจะพยายามนั่งที่ไม่ค่อยมีคนเยอะครับ แล้วก็เวลาจะทำอะไรก็จะไปเดินไปล้างแอลกอฮอล์นะครับตรงนี้ครับผมแล้วก็ ประมาณเนี้ยครับแต่ก็จะใส่แมสตลอดเวลาไม่ถอดครับผม
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ยังคงมียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและได้มีมติให้ผู้ที่เดินทางมาจาก 5 จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมได้แก่กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครและนครปฐมต้องลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน CM ชนะและต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วันครับ ล่าสุดช่วงวันนี้ก็ยังคงมีกลุ่มเสี่ยงหรือว่านักท่องเที่ยวที่เที่ยวสถานบันเทิง 7 แห่งในจังหวัดเชียงใหม่ยังคงเข้าตรวจหาเชื้อโควิด -19 อย่างต่อเนื่องครับขณะที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็จะรายงานผลในเวลา 13 นาฬิกาของทุกๆวันครับซึ่งจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าจะมีผลพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นหรือไม่ เนื่องจากยังมีกลุ่มเสี่ยงจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการตรวจเพราะว่าเวลาไปตรวจรับคิวเขาจะรับตั้งแต่ช่วงเช้าแต่ว่าบางหลายคนนั้นไปไม่ทันครับคุณเจษฎาคุณวิภาพรครับ
ขอบคุณครับคุณวสันต์ครับที่